สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะพามาที่ ผาโศกนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยมามาก่อนนะคะ นี้เราปั่นจักรยาน มานะคะ เราจะปั่นจักรยานไปที่ผาโศกกัน ระยะทาง จากน้ำตกจากจุดบริการ ตรงน้ำตกสร้อยสวรรค์นะคะ ประมาณ น่าจะประมาณแปดเกือบแปดกิโลกว่าๆนะคะ เดี๋ยวไปดูทางกันนะคะว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนมากเขาก็จะ เอามอเตอร์ไซค์เข้าหรือว่า รถยนต์นะคะ อาจจะเป็นรถกระบะจะสะดวกกว่า นี่นะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายถ้ามาจากน้ำตกสร้อยสวรรค์นะคะเลี้ยวซ้ายนะคะห่างจากน้ำตกสร้อยสวรรค์ประมาณกิโลนึงเลี้ยวซ้ายนี่ที่บอกไปทางไปผาโศก เจ็ดจุดสาม กิโล ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตอนเริ่มต้น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะว่า หนทางเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกานะคะแดดค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะคะ ด้วยความที่เราชอบปั่นจักรยานนะคะแต่เราก็เป็น นักปั่นจักรยานเราก็ต้องปั่นจักรยานเข้าไปนะคะจะนั่งรถไปชิวๆ มันก็ ไม่เหมาะสำหรับพวกเรานะคะ โอเค พอเรามาถึงสามแยกนะคะก็จะมีป้ายบอกทาง ให้เลี้ยวขวานะคะ อีก ห้าจุดสาม ทางเป็นดินทรายนะคะพอแค่นี้ก่อนตอนนี้ก็จะเป็นทาง ที่จะเป็นดินค่อนข้างจะเป็นดินทรายนะคะก็ยังปั่นได้สบายๆอยู่ สองข้างทางก็จะเป็น ไร่มันสำปะหลังนะคะ เราก็ตรงมาเรื่อยๆ ตอนนี้ แค่ระยะทางเริ่มต้นนะคะยังเหลืออีกไกลอยู่ วันนี้ไม่ค่อยฟิตนะคะเพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยเรา ทำงานเวรดึกนะคะ ก็ คนไข้มาตลอด ไม่ได้งีบเลย <laughs> โอ้ก็ยังชั่วอันนี้มันจะเป็นร่มไม้แล้วนะคะ นี่ก็เป็นทางแดง ไปกันต่อค่ะ ก็ปั่นไปตามป่านะคะ ป่าดินทราย อีกห้ากิโลกว่าๆนะคะ โอ้ ทางก็แบบ adventure มากค่ะเหมาะสำหรับเสือภูเขาอย่างยิ่ง เพื่อนบอกว่าตรงไป ไกลปะคะ <laughs> เรามาถูกทางแล้วนะคะ เรามาถูกทางแต่ว่า ก็ระยะทางก็ค่อนข้างจะ ชาวบ้านบอกว่าค่อนข้างจะอีกไกล โอ้มาถูกทางนะคะผาโศกตรงไป ไกลไม่กลัวนะคะ เรากลัวหลงทางอย่างเดียวนะคะ ถ้าฝนไม่ตกเลยนี่ก็จะเป็นทรายที่แบบปั่นยากมากนะคะเนี่ย ฝนตกมันก็จะดูแน่นๆอยู่นะคะเนี่ย โอเค เจอลานหินอีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยอย่างยิ่งค่ะ กล้องสั่นนะคะ อยากให้ทุกคนที่ไม่เคยมา ได้เห็นนะคะว่า บรรยากาศทางเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมาะที่จะมาหรือไม่นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ใครชอบแบบนี้ก็มาได้เลย สนุกค่ะ คือ คือมันเหมาะมากนะคะ กับการปั่นจักรยานเสือภูเขา มันใช่เลย <laughs> ก็มี ทางดินสลับทางหินนะคะ ก็มี ร่มสลับแดด หลากหลายอารมณ์ค่ะ มีร่องน้ำ มีดินทราย เจอผู้คนก็ได้ทักทายกันนะคะ แหมชอบในสิ่งเดียวกัน ชอบผจญภัยเหมือนกันแต่ ลักษณะการ เข้ามาก็แล้วแต่ ชอบนะคะ การเข้าถึงบางคนเขาก็ชอบเดิน ออกกำลังกายขึ้นมา บางคนก็นั่งรถไปนะคะก็ไม่ว่ากัน แต่จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ เราจะไปชมผาโศกนะคะ ว่ามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไหม เคย เห็นแต่ในทาง โซเชียลนะคะว่า เออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เราอยากจะมาสัมผัสด้วย ตาของเราเองนะคะ เราจะได้บอกเพื่อนๆถูกว่า นี่มันสวยจริงๆไหมนะคะ โอเคเซียนเซียนไม่เอาล้อเสือภูเขามานะคะเอาล้อทางเรียบมาล้มค่ะ
มันไถเว้ยมันบ่จับ
<laughs> ดีที่ไม่เจ็บมากมายนะคะ เออเขาพาจูงเราจูงกัน เสียหลักละ <laughs> ทุกคนเห็นไหมคะข้างหน้าเราก็จะเป็น ทิวเขานะคะเทือกเขาฝั่งประเทศลาวนะคะแสดงว่าเรามา ใกล้จะถึงแล้วนะคะนั่น ตอนนี้ แปดจุดสอง กิโลเมตรแล้วค่ะ ถึงแล้วที่เขาจอดรถยนต์แล้วก็เดินลงไป ว้าว ก็ โอ้วันนี้ถ้าจะดำนะคะเพราะว่าลืมเอาปลอกแขนมาด้วยค่ะ ไม่เป็นไร สองร้อยกว่ากิโลเราก็ปั่นมาแล้วนะคะทั้งวัน วันนี้ปั่นแค่ ไม่นานนะคะไม่น่าจะถึงชั่วโมงเดี๋ยวจะดู ระยะเวลาว่า จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ใช้เวลา กันกี่นาทีนะคะ ดูการใช้รถจักรยาน ปั่นเข้ามา อันนี้เป็นที่จอดรถนะคะแต่ ทางไปเขาก็มีป้ายบอกนะคะว่าอีกห้าร้อยเมตรนะคะ อุ้ยเบรกดังมาก โอ้ ต้องกดคลิปกันค่ะไม่งั้นกลัว อุ้ยลมเย็นมากค่ะ ไกลๆหน้าผามันก็จะมีลมโชยมาแบบเย็นมาก ดูกันยาวๆนะคะ โอ้ โอ้ไม่ไหวละอ๋อเลยเลยเลย <laughs> โอ้ย <laughs> เสียวค่ะ โอ้ โอ้ ที่สุดอะ ว้าว วิวคือดีค่ะดีมาก ผาโศกก็เป็นสถานที่ที่ใครๆหลายคนอยากมานะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศ บรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นสบาย แต่เรามาช่วงกลางวันก็จะร้อนนิดนึงนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ ภูเขาด้านนั้นก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ เดี๋ยวมาดูมุมสูงของผาโศกกันบ้างนะคะ น้ำก็จะไหลลงหน้าผาเราก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้กว่านี้นะคะเพราะ กลัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพา ข้ามไปดูด้านโน้นนะคะ จะเป็นมวน <laughs> อีสาดิ
ตอนนี้ได้มาหนึ่งแผลนะครับ
จักรยานล้มนะฮะ
หากไม่แล้ว